สวัสดีครับทุกคนทุกท่านก็มาพบกับช่อง Bigkukkuk กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ ในวันนี้นะอย่างที่เราเห็นกันที่หน้าทีมนี้เลยนะฮะแล้วก็ได้น้อนไกรทองมาแล้วนะก็ สดๆร้อนๆเลยนะฮะสำหรับการเพิ่มโอกาส ไกรทองใน เมื่อเช้า 10 โมงนี้นะผมก็ ลองหย่อนๆไปสัก10 ใบนะแล้วแบบน้องก็โผล่มาเลยนะก็ถือว่ามาช้าดีกว่ายังไม่มานะฮะผมก็เปิดหาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะแต่ มันเพิ่งจะมาในวันนี้นะ โอเคก็มาได้ตอนกลางเดือนนะฮะ เราก็อยากจะรีวิวนั่นแหละแต่แบบไม่อยากไปยืม ID คนอื่นไงก็แบบอยากจะ เปิดให้ได้ใน ID ตัวเองแล้วก็รีวิวนะ ก็ มันยัง ไม่แม็กนะฮะมันเป็นบวก19อยู่ผมพยายามหากบจากทุกช่องทางที่หาได้แล้วนะก็ มัน ผมไม่รีบนะมันจะได้ในอีกประมาณ2 วันนะจากในนี้นะเรารูบี้แพงนะเราจะต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะฮะ เก็บไว้ทำอย่างอื่นนะที่ <laughs> จริงๆก็จะเปิดกบก็ได้แหละแต่ว่า เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะ นี่อาเทาก็พยายามทำให้มันได้235นะก็รออีก2 วันก็จะแม็กนะฮะแต่ตอนนี้มันก็โหดแล้วแหละ แต่เดี๋ยวไปเพิ่มความโหดให้มันกันเลยดีกว่านะ ชึบซืบ โอ้ยเกมหมุนจังเลยนะแต่ว่า ทางเกมเราได้แก้บั๊กใน PVP แล้วนะมันก็ ฟินๆนะฮะ ก็มาย้อนดู replay ได้แล้วนะแบบหลังจากที่โดนนู่นนี่นั่นตีนะอยากจะดูมากเลยว่าแบบชนะได้ยังไงแบบ โปรมาตีเยอะมากเลยนะ <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องยัดพลังชีวิตไปก่อนเลยนะฮะชึบๆก็500 เม็ดนะจุกๆยัดอะไรต่อดี ความแม่นยำจริงๆต้องยัดพลังโจมตีนะแต่แบบไอ อันสีแดงผมไม่มีเลยอะทำยังไงดี เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน สืบๆในยัดประมาณ100 280ก่อนนะ2 3 4 5 6 7 8โอเคเรายัดประมาณนี้ก่อนนะเพื่อให้แบบตัวเลขมันสวยๆนะ แล้วเราก็จะไปยัด critical ต่อเลยนะ ทั้งหมด220มันก็จะได้ตัวเลขที่สวยสดงดงามออกมานะฮะ สืบๆ ก็จะเป็น บวก 1,000 แล้วนะศักยภาพ ก็ต้องไปฟาร์มใน stage หลักก่อนนะ ที่มีไอ เมื่อกี้เห็นที่มีสีน้ำเงินเยอะเพราะว่าฟาร์มทำP100ตัวหนึ่งอยู่นะแบบ ไหนนอ นี่ฟาร์มไอ้นี่อยู่ ใกล้จะ max แล้วนะฮะ ก็แบบมันใช้เยอะมากเลย นี่นะแบบบวก16แล้วแต่ว่าก็จะพยายามทำนะฮะแบบที่ไม่ยัดกบฟ้านะเพราะมันเปลืองนะฮะ แต่เวลาเราทำP100เล็มอะไรอย่างนี้นี่ไม่บ่นเปลืองเลยนะ นี่ความภาคภูมิใจเดี๋ยวจะหากบมายัดน้องแม็กได้อยู่นะ ซึบ <coughs> เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าจะทำ ไอ้นี่P100เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่9ดาวดีหรือเปล่าเพราะว่าแบบแต่ละอย่างมันน่าสนใจมากเลยนะแต่ว่า เราไม่มีกบ9ดาวปั้นนะฮะ แต่อยากได้อันนี้อยู่นะเพราะว่ามันโกงมากเลยนะ ต้านการต้านทักษะแสงนะ แต่ใบเราหมดแล้วนะแบบว่าจะเติมอยู่เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวน้องตัวนี้กันเลยดีกว่านะ บาวไกลทองนะฮะเป็นสายว่องไวนะ พลังโจมตีอยู่ที่1,300,000นะ แม็กน่าจะ1,300,000อีกนิดนึงนะแล้วก็พลังชีวิตอยู่ที่5,300,000ถือว่า ไม่เยอะไม่น้อยนะ เราจะไปเทียบกับพวกตัวสายพลังไม่ได้นะฮะที่เขาเลือด10 ล้านนะอันนี้มันเป็นสายว่องไวนะแถมระยะยืนเขาก็โกงอยู่แล้วนะที่770นะฮะ อัตราตี critical แรงโจมตี critical อะไรก็เหมือนความว่องไวปกติเลยนะ ต้าน skill เราต้องใส่ให้น้องนิดนึงนะเพราะว่าน้องไม่มีเลยนะแบบโดนตุ้มเดียวมาอาจจะหายเลยนะฮะ ก็ต้องแบบใส่ save ไว้นิดนึงนะ น้องสามารถหลบ skill ได้ด้วยตำแหน่งยืนอยู่แล้วนะแร่ธาตุนี่ก็ใช้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ สามารถใช้ hyper ไปก่อนได้นะสำหรับคนที่เกียร์ยังไม่ถึงหรืออะไรอย่างนั้นนะผมเอาวันนี้มาใส่เพราะว่าช่องกลางก็ไม่มีเหมือนกันนะ โอเคอาชิ้นแรกก็ใส่โดนแน่นอนนะฮะ skill 1นะแบบเป็น skill buff นะฮะเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% 9 วินาทีนะ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% 9 วินาทีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 130% 9 วินาทีนะเป็น อันนี้เป็น buff หน้าป้อมนะฮะแบบ มันยืนอยู่หน้าป้อมอยู่แล้วแล้วมันก็ใช้ skill buff ให้เพื่อนวิ่งไปถึงตำแหน่งได้ไวขึ้นนะก็ถือว่าดีเลย skill 2เป็น skill highlight ของตัวนี้เลยนะฮะ skill damage ยกเลิกทักษะมาแต่ของศัตรูโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ด้วยนะซึ่งมันความพิเศษมันอยู่ที่ cooldown ของ skill 2มันแค่5วิเองนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ได้มีตัวรี skill อะไรพวกนั้นมันก็สามารถ ใช้แก้ขัดไปก่อนได้นะเพราะว่าถ้า cooldown เยอะๆ cooldown skill เยอะๆมันจะทำ damage ได้ไม่ต่อเนื่องนะก็ ถือว่าเป็นข้อดีของตัวนี้นะที่ cooldown แค่5วินะครับเราจะไปลองกับ stage หลักกันก่อนเลยแล้วกันนะ ซึบๆอยากลองกับ444ไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่านะ เราลองด่านนี้กันก่อนเลยละกันนะ แต่ด่านนี้ก็โหดนะไม่รู้ว่าเราจะมาลองแล้วมันจะผ่านไหมนะ โหแล้วแบบเกมโคตรแกงอ่ะผมไม่มีตัว buff วิ่งเลยใช่ไหมเดือนเนี้ยแล้วไอ้นี่มันเพิ่งมาตอน10 โมงที่ stage วิ่งมันหมดพอดีอ่ะ ทุกคนคิดดูว่าแบบเกมแกงขนาดไหนนะแต่ยังดีที่มานะจะบ่นเยอะไม่ได้นะ สืบ น้องมันก็ยืนหน้าป้อมเลยนะหน้าป้อมเราแล้วก็แบบ ตีเขาอะ มันหลบ skill ได้จากระยะยืนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ เป็น Ranger ของทาง ทีมประเทศไทยด้วยนะก็ รับประกันความโหดได้เลย แล้วแสงมืดนี่ ถ้าเขาจะ buff เมื่อไหร่นี่มัน เป็นสิทธิพิเศษของแสงมืดของทางตัวเกมอยู่แล้วนะที่จะ nerf หรือ buff เมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะ buff นะฮะ nerf ก็นานๆทีนะสำหรับตัวที่ติด meta มานานอย่างบาอนุบิสก็เพิ่งจะ nerf ไปนะทั้งตัว มันบางขึ้นแล้วก็ summon มันบางขึ้นอะไรอย่างนั้นด้วยนะ แต่ตัวนี้เพิ่งเข้าก็ ถ้า feedback ว่ามันไม่ค่อยจะเก่งสามารถเก่งได้มากกว่านี้ก็ มันก็เขาอาจจะ buff ให้ก็ได้นะฮะ แต่ผมว่าสำหรับมือใหม่นี่แบบเกียร์มันต้องถึงนิดนึงนะถ้าจะปั้นตัวนี้ max มาเป็น damage ให้กับทีมนะเพราะว่า ตัวนี้มันออกจะต้องพึ่งเพื่อนรอบข้างสักนิดนึงนะ เพราะว่าผมเห็นข้อเสียของมันว่า การจะรีดประสิทธิภาพของมันให้เก่งที่สุดนี่มันต้องมี ตีโดนแน่นอนแล้วก็อัปเกรดธาตุด้วยนะ ถึงจะแบบ พอจะเห็นผลนะฮะโหเนี่ย เดิมทีตัวมันก็ไม่ได้ถึกอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวนะฮะ และแบบมันยืนใจอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยจะโดนส้นเท้าสักเท่าไหร่นะ ถ้าเรามีแท้งให้เขานะฮะ โอ้เมื่อกี้เพื่อน เรียกอายออกมาตายเราไม่นะ ลืมพูดถึง skill hyper นะเมื่อกี้ skill hyper น้องก็คือสร้างร่างโคลนนะนี่ก็คือออกจะมา2ตัวนะ มันก็จะสร้างกลุ่มได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ ผมว่าใช้ในเดือนนี้มันก็โหดอยู่นะเพราะมันมี buff ลดแร่แล้วก็ลด cooldown นะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นใน PVP ในม้า2อะไรดีกว่านะ แบบผมเอาลองไว้ตั้งทีมตั้งรับใช่ไหมคนมาตีเยอะมากเลยแล้วแบบก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะเศร้ามากเลยนะน้องไม่ค่อยโชว์ผลงานเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันอีกทีเลยแล้วกันนะ คนเริ่มใช้ไอ้นี่มันกลับมาเยอะแล้วนะเพราะว่า แบบเดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวบินกันเยอะมากเลยนะฮะ สืบ เดี๋ยวเรารีหาทีมที่เราสู้ได้ ก่อนละกันนะ อันนี้สู้ได้ไหม สู้ได้แหละ แต่ว่าโคนี่เขาโหดมากเลยนะ สืบ ขอเอา อันโบเด้ออกไปก่อนละกันนะ แล้วก็ สกัดกั้น unit บิน แบบอยากให้มีการบินธาตุน้ำมามากเลยนะเพราะว่า ตอนนี้นี่ โคนี่อลิสบินนี่ทำพิษนะ แบบบินกันว่อนเลยนะต้องมีตัวการบินธาตุน้ำมาตบนะฮะ ชืบเราก็เรียกไปเลยแล้วกันนะผมเอาไว้ทีม A นะ เพราะว่ามันปล่อยไวนะฮะ สืบทีมข้างล่างเราก็พอสู้ได้อยู่นะ แต่ข้างบนนี่โอ้โหโดนหยุด5 วิไม่นะ แล้วมันยิ่งสอยลงยากด้วยนะไอตัวเนี้ย เพราะมันไม่แพ้ธาตุนะฮะ แบบมีแค่ธาตุเสมอกับอะไรอย่างนั้นนะ โอเค เหมือนเราจะโดน move มาจากน้องเลมนะโอเคกดอมตะไปก่อนเลยละกัน แล้วก็ตุ้ม โอ้โหเขากดอมตะสวนมาได้จังหวะโคตรเป๊ะเลยนะเราจะมาดูบากอยทองเราทำ damage นะฮะนี่พอเขาไปกองอยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหมบากอยทองเราก็ได้เฉิดฉายนะ นี่แล้วก็สร้างกลุ่มได้นะ ซึบนี่ไก่ทองเราอยู่เต็มเลยนะเพราะว่า damage เขามาฆ่าบากอยทองเราไม่ถึงนะ เย่แล้วก็เก็บชัยชนะไปได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะสำหรับตาแรกนะ อันนี้เป็นคนไทยปะเมื่อกี้ไม่ได้มอง โอเคคนไทยโดนกระทืบแน่เลยไหมนะโอเคเราชนะแต่เราตกนะ ขออภัยคุณฮันเตอร์ด้วยนะ02นะ ก็ เกียร์เขาตึงอยู่นะเนี่ย อัปเกรดธาตุหรือเปล่าโอเคอัปเกรดธาตุถึงว่าทำไมแรงจัง ก็ใช่ไอ้หนอนนะถึงแบบใส่เกียร์เต็มขนาดเมื่อกี้ก็ยังพ่ายแพ้ต่อเรานะแบบ ตอนเข้ามานี่เขาว่ากันว่าไก่ทองนี่มันเป็นไอ้หนอน2นะแต่ว่าเป็นไอ้หนอนที่มี damage นะ ก็เป็นร่างอัปเกรดนั่นเอง ชินจังนี่ผมก็เจอบ่อยมากเลย ไอ้ไวนี่ พวกแท้งผมจะยืนอยู่ไหมเนี่ยแต่เราจะไปลองของกันนะ ซึบ น้องอันโบเด้อยู่ไหนนะ น้ำพลัง แล้วก็จัดกันสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ จริงๆตอนแรกผมเจอแสงไว้ทีมแรกใช่ไหมแต่แบบ เหลือไว้ทีม2ดีนะแบบ ไก่ทอง อย่างนี้ก่อนแล้วกันแบบอยากจะเอาไก่ทองมันไปอัพ buff ให้ อาเบโดนะเพราะว่าแบบค่าแฝงมันจะได้ถึกยิ่งขึ้นอะไรอย่างนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรก็ได้นะ ซึบก็มันถือเป็นตัว damage ที่ดีเลยนะสำหรับคนที่ไม่มี อะไรจะใช้นะฮะ ของมือใหม่ที่สร้างเดือนนี้อะไรอย่างนั้นนะก็สามารถ สุ่มมาหาได้นะบาวไก่ทองนะถึงว่า แบบแต่เกียร์สายฟรีนี่ก็เราก็จะแนะนำเป็น ธนูนะ ธนูแล้วก็ ช่องกลางเป็นหมวกปีกเมฆก็ได้นะแบบมาเพราะว่ามันยืนไกลไม่ค่อยโดน skill อยู่แล้วนะหลบ skill จากระยะยืนนะช่องท้ายเป็นกระเป๋าก็ได้นะฮะ เพราะว่าเดือนนี้มันมี buff ลดแร่อยู่แล้วนะ นี่เราก็สามารถยืนได้อยู่นะต้านในไว้ได้เพราะว่า เอาอาโบเด้มาขวางนะเพราะว่าอนูบิสมันโดน nerf ไปนี่แบบบางจัดๆโอ้ฝั่งนู้นก็ตายเป็นเบือเลยนะเพราะว่าเขาเป็นธาตุมืดนะคะก็เจอ ไกลทองเราเฉิด จัด damage skill ทีระเบิดน้ำไปนะก็ระเบิดกันเป็นแถวเลยนะ ซื้อโอเคแล้วก็ชนะไปอีกครั้งนะฮะ ทีมนี้ก็ชื่อ ตินชินนะ น่าจะธงประเทศอะไรน่าจะไต้หวันปะ แต่ทีมเขาก็ดูโหดอยู่นะ อันนี้หยุดไปแล้วอ๋อยังไม่ทำแม็กอยากได้ตัวนี้อยู่นะ อ๋อเกียร์เขาไม่ค่อยดีด้วยนะเราเลยแบบชนะได้ง่ายๆอยู่นะ โอเคขนแล้วหมดแล้วว่าแต่อยากสู้ต่อเลยทำไงดี อันนี้ โอเคช่างมันเถอะ <laughs> แบบไอ้ผมทีมป้องกันผมโดนเอาตัวบินมาตีบ่อยมากเลยโอ้ย4 โมงแล้วเหรอ เฮ้ย4 โมง 1 นาทีแล้วก็จบ stage วิ่งแล้วนะฮะ ก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะที่ได้คะแนนแค่นี้ก็เพราะว่าไอ้ไก่ทองมันมาช้ายังไงล่ะมันเพิ่งมาในวันนี้เนี่ยแบบ ขนาดไม่มีตัว buff วิ่งผมก็วิ่งไปล้านหนึ่งเลยนะ แล้วแบบขนนกก็ไม่มีด้วยนะ และแบบมันเพิ่งมาวันเนี้ยแต่เราก็จะไม่ด่าวงการเกมนะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ให้มานะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ซึบๆก็ได้ตั๋วไปแบบอิ่มๆนะ14 ใบนะฮะ ขนนกฟีนิกซ์ก็อยากใช้แล้วอะ อยากใช้แล้วขอเกียร์8 ดาวได้ไหม ซึบๆผมจะไม่มือลั่นนะผมจะเก็บบี้ไป collabo นะถึงแม้ไอ้นี่มันจะ ยั่วยวนใจแค่ไหนนะว่าแบบคนอื่นรอบตัวผมแม่งเปิดได้กันเต็มเลยนะแต่แบบเราจะใจแข็งดุจหินผานะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ ดูหน่อยสิ คลิปต่อไปเราอาจจะเป็น วิเคราะห์ collabo ก็ได้นะแต่ว่ารอข่าวสารจาก พวกพี่ๆผมขอรวบรวมข้อมูลสักนิดนึงก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็อันนี้ก็จะแม็กเดี๋ยวรีวิวตอนแม็กอีกรอบดีไหมไม่ทราบ โอเคถ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย